ถึงแล้วครับ แบมบูซ่า ดูบรรยากาศ ลานใหญ่มาก
ประตูไขไม่สนิทสักบานเลยอ๋อ
สวยมากลึกมากโอ้ยเราว่าเรามาเร็วยังมีคนมาถึงก่อนเราอีก
ไม่เขาอยู่เมื่อคืนปะ อุ้ยนั่นเขาเพิ่งมา
เขาเพิ่งลงกันเลยรถตู้
โอเค ลงไปเลือกลานกันเถอะ ลาน ที่เราจะมานอนกันคืนนี้
ถ้าฝนตก
เป็นริมแม่น้ำนะคะ
ทำตัวไม่ถูกไปร้านใหญ่เกิน
ลานเขียวมาก
สวยมากสวยมาก
ตรงนี้นอนได้นะแล้วข้างล่างเราไปนั่งไม่ต้องกางทับข้างล่างกางทับข้างบน
ได้แล้วยังคะ คุณผู้ชมได้แล้วยังคะ
ได้ครับสองล็อกนี้ครับ
เราจะนอนสองล็อกนี้นะคะ
ใช่ครับ
อยู่ติดริมแม่น้ำเลย
เราจะจองปลั๊กนี้เป็นของเราคนเดียว
<laughs> นี่บรรยากาศรอบๆค่ะ
มันใช่แดดช่วงนี้
อันนี้เป็น
ตอนกลางวันมันก็จะร่มนั่งตรงนู้นมันจะร่มเดี๋ยวเราจะนั่ง
เริ่มมีคนมาจับจองกางเต็นท์กันแล้วนะคะ
มันร้อนอ่ะ
นะคะคุณผู้ชมร้านนี้
ลานนี้ใหญ่มากครับเป็นครั้งแรกที่เจอลานไซส์นี้ ดูครับล็อกหนึ่ง ตั้งแต่นู่นริมถนนนู่นจนชนแม่น้ำเลย
ใช่
เต็นท์เราเมตรคูณเมตร
เขาให้แบบให้พื้นที่แต่ละล็อกเยอะมาก
เตะบอลได้เลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวคืนนี้ผู้ชมกับพี่โจ้จะเตะบอลค่ะ
เตะไปฝั่งนู้นแล้วว่ายไปเก็บ
ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะกางตรงบริเวณนี้นะคะ ที่ดีมาก เดี๋ยวมาช่วยกันกางเต็นท์ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินชม บริเวณรอบๆลานกางเต็นท์ของเราว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ช่วยกันกางเต็นท์ก่อนค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ช่วยนะคะ นั่งรออย่างเดียว ให้สองหนุ่มเขากางกันให้เสร็จ แล้วเดี๋ยว เราค่อยไปเดินเที่ยวชมกัน เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาชม เดี๋ยวมา ดูสองมือกางเต็นท์
ไก่ได้พื้นที่ข้างหลังเลยเยอะ
เสร็จยังสองคนนี้เสร็จยัง
ใส่ค่าลายไปแล้ว ก็เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมลานกันครับว่ามันใหญ่หรือมันสวยขนาดไหน นู่นเลยโซน A เป็นโซนที่เรา อยากได้เมื่อเช้าแต่ว่ามีคนกางอยู่เขายังไม่กลับ พอเรากางเสร็จออกไปกลับมาเขามีคนใหม่มาลงแทนไปแล้ว นี่ครับจากที่เราบอก ล็อกหนึ่งล็อกของเรา ตั้งแต่ป้ายนี้จนถึงป้ายนี้ จากถนนยาวไปถึงน้ำเลย ล็อกใหญ่มาก200ต่อคนต่อคืน มีต้นไม้ใหญ่เยอะ ร่ม น้ำแรงตลอดวันเลย นี่ก็ยังไม่สุดโซนบีเลย โซนบีเหมือนจะมี22ล็อก
โห
เราอยู่3กับ4ข้างๆเรา1 2ยังไม่มีคนกลาง นี่เพิ่งจะ15เอง22น่าจะสุดตรงนู้น จะมีร่องกั้นอยู่ แล้วก็จะอีกโซนนึงจะเป็นเนินขึ้นไปแล้วโซนครอบครัว มีจุดล้างจาน จุดล้างจานก็ไกลจากที่เราอยู่เหมือนกันนะ
มี2จุด เมื่อกี้ที่เดินผ่านมาแล้ว1จุด
ข้างห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
จริงๆก็ เป็นสายลม ลานหินนะครับ ไม่มีใครเลยมีหลังเดียว แทบจะเหมาลานกันเลยทีเดียว
ร้านหญ้าเยอะไง
ไปเดินริมน้ำกันดีกว่า
ไปสิ
ถนนก็จะไปสุดฝั่งนู้นปากทางเข้า ให้ลงด้วยนะทุกจุดที่ลงเล่นน้ำได้ จะลงไปรอพี่ที่ท่าน้ำไหม มีรถโรตีเข้ามาในร้านด้วย ในแคมป์ดีไซน์ภาคศิลวัฒน์ บันไดสวยนะ น่าลงไปเล่นนะ เย็นๆ ตรงนี้เขาก็จะมีเกาะ ให้ไปนั่งเล่นด้วยนะแต่น่าจะกางเต็นท์ไม่ได้ แต่ล็อกเนี่ยวงนี้ที่ตัดเข้ามาเด็กๆเล่นน้ำได้สบายเลยไม่อันตราย มีโฟมลอยไว้ให้ด้วย แต่มีบันไดให้ลงเล่นน้ำจริงด้วย
อ๋อ
น้ำใสมาก ถ้าอยู่ตรง สายหนักอ่ะ มันดูแรงไปหน่อย แต่ถ้าเวิร์กเนี้ยกำลังดีใสด้วย สวยนกชัดมาก หอม ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ ขายอาหารก๋วยเตี๋ยวอาหารเช้า ส้มตำหมูกระทะ
ขายครบเลย
ตอนนี้เขาปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมา กินข้าวกัน ดูเมนูกันไหม อาหารตามสั่งกับข้าว ส้มตำได้ มักกะโรนีสุกี้ราดหน้าโอ้โหมีครบสรุปแล้วมีครบมาก แต่ตอนนี้น่าจะปิดแล้ว พรุ่งนี้เช้า เริ่มจากฝั่งผู้หญิงก่อน
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดู นี่เป็นโซนห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้า2อ่างนะคะแล้วก็
มีเท้าที่เปลี่ยน
นี่เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำอย่างเดียว
มีคนไหมมีคนเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ห้องนี้ปิดก่อน เดี๋ยวลองเปิดน้ำสิ น้ำใสไหลเวียนถึงตัวตาไหม โอ้ยน้ำแรงแรงเลยอ่ะ
โอเค
มีที่วางของที่ใส่เสื้อผ้า เยอะแยะมากมาย แต่มีที่ทานน้ำอุ่นไหมไปดูสิ ไม่มี อ๋อไม่ใช่เป็นห้องน้ำสองห้องอาบน้ำสอง
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำ
เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มี
ห้องน้ำอย่างเดียว โอเค เอาไปข้างนอกกัน
ดูฝั่งผู้ชายมั้ง ฝั่งผู้ชายจะไปยากหน่อย ก็ฝั่งผู้ชายอันนี้เข้าได้อย่างไม่เคอะเขิน ก็เหมือนกัน ห้องอาบน้ำ2แล้วก็เป็นห้องส้วม2แต่เขาห้ามสูบบุหรี่ที่ห้องน้ำนะเขามีจุดให้สูบ อ่างล้างมือ2อัน แล้วก็ โถยืนอีก3ข้างหลังเป็นป่าไผ่ ก็กลับมา สรุป ลานแบมบูซ่าที่แก่งกระจานวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาเป็นวันศุกร์เป็นวันหยุด ราชการ ก็เต็นท์ก็เลยยังไม่เต็มทุกล็อก เงียบสงบใหญ่สวย ห้องน้ำดี น้ำแรง เป็นที่แรกที่อยากกลับมาซ้ำ เดี๋ยวคอยดูว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ คนจะเต็มจะแออัดไหม แต่วันนี้วันแรกโอเคมาก
บ๊ายบาย